สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการลบประวัติการเข้าชมคลิปในมือถือครับ มีขั้นตอนการลบง่ายๆครับ ไม่กี่ขั้นตอน ส่วนขั้นตอนจะเป็นอย่างไร ติดตามไปชมได้เลยครับเมื่อเรากดเข้าไปในช่อง YouTube ของเรา ด้านล่างขวาสุดจะมีคำว่าคลังวิดีโอให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ เราจะเห็นประวัติการเข้าดูของเราตรงด้านบนครับ คลิกเข้าไปตรงดูทั้งหมด และคลิกเข้าไปตรงจุด3จุดมุมบนขวาสุดครับ จะมีแถบเลื่อนลงมา คลิกการควบคุมประวัติการเข้าชม คลิกล้างประวัติการดู และคลิกล้างประวัติการดูอีกครั้งหนึ่ง เสร็จขั้นตอนการล้างประวัติการเข้าชมคลิปวิดีโอของเราคลิปวิดีโอก็จะไม่เหลืออยู่นะครับ หลังจากที่เราลบเสร็จสิ้นแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆท่าน และพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ